พอลงมาดูแปลงนี้เพื่อนๆเอ้ยปูกัดข้าวนี่แหละถ้าเราดำล่าช้า ผลเสียผลกระทบก็คือปูกัดข้าวเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าเราต้องปล่อยน้ำออกแล้วค่ะ ปล่อยน้ำออก จากแปลงนากัดแต้มเลยถ้าเห็นถ้าเห็นข้าวลอย ขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าแปลงนี้จะมีปูเยอะเนาะเพื่อนๆ ปล่อยท่อก่อน ใส่ท่อระบายน้ำไว้อยู่น้ำเยอะเกินไปค่ะน้ำเยอะมากเลยอ่ะปีนี้นะ ระบายไม่ทัน แปลงข้างล่างก็ขาดนะคะแปลงข้างล่างไม่ได้ใส่ท่อคันนาขาดค่ะ เราก็ต้องปล่อยน้ำออกเนาะ น้ำก็จะไหลวิบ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  รก ถ้าคะนารกรกนี่ปูก็จะมาอาศัยอยู่เนาะ นี่แหละ ปล่อยน้ำก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเรามาจับปูกันวิธีกำจัดปูจริงๆอ่ะถ้าเอาเม็ดมะขามมาใส่เราก็พอกันได้ประมาณหนึ่งค่ะแต่ว่า ปีนี้ไม่มีเม็ดมะขามก็เลยใช้วิธีนี้เพราะทำอินทรีย์เราไม่ใช้ยาค่ะไม่ใช้ยาไม่ใช้เคมีไม่ใช้อะไรเลย พวกปูพวกปลาพวกปลาไหลอะไรก็จะมีค่ะ นะ โอเคค่ะตอนเย็นๆค่อยมาจับปูกัน นี่เพื่อนๆน้ำเริ่มแห้งแล้ว เรามาหาปูกันเลย ต้องอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่ากัดข้าวขนาดนี้ต้องมีหลายตัวเนาะเพื่อนๆ คะนารกค่ะถ้าคะนารกปูจะอยู่เนาะ เอาหญ้าออกก่อน เดี๋ยวดูสิมีสักตัวไหม เจอไหม ทำไมไม่เจอ โอ้นั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสองตัวด้วย อุ๊บนี่ นี่ ตัวเล็กๆค่ะตัวเล็กๆตัวกลางๆ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก อุ้ยไม่ได้เลยพลาดเลยตัวนี้ โอ้ สองตัวเลยค่ะเพื่อนๆ สองตัวเลยตัวกลางๆนะคะ หญ้าออกจากข้าวด้วย ตรงนี้กัดหมดเลย นี่ หายหมดเลยข้าว ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้โหกัดข้าวจนว่างเลย โอ้ ในรูก็มีนะ มันแอบอยู่ในรู นี่ สองตัวเลย กัดข้าว กัดข้าวต้องเอาออก ดึงหญ้าออกด้วย นี่อีกตัวหนึ่ง แป๊บนึงนะลูก นี่เพื่อนๆ ได้ปูเยอะเลย เยอะไหมคะ นี่ได้แล้วอันนี้เป็นปูนิ่ม ปูนิ่มปูกำลังเริ่มจะโตค่ะเพื่อนๆ นี่แหละก็จะกัดข้าวเราอย่างนี้แหละวิธีจัดการแบบอินทรีย์ก็คือปล่อยน้ำออกแล้วก็จับปูออกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านาอินทรีย์จริงๆไม่มีสารพิษสารเคมีอะไรก็ อาหารชั้นดีเลยเนาะเพื่อนๆอาหารของเรานี่แหละ ปูนาเยอะฝนตก ปูมานาเราเยอะมากเลยเพื่อนๆนี่จะมาตามน้ำไหลนี่แหละเพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายที่ปูจะไต่ลงมานะคะไต่ลงมาจากข้างบนนี่เห็นไหมเจอแล้วตัวหนึ่ง ไม่งั้นกัดข้าวค่ะเพื่อนๆ กัดข้าวหมดอืออือไม่มีอะไรใส่ นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปหาถังมาใส่เนาะ ปูกัดข้าว อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอา เอาเอาเอาเร็วมากเลยอะ เร็วมากเลยอะ นี่ มีอีกไหมเนาะ มีอีกไหมนะ ถ้าเขาเหลือนี่กัดข้าวเราหมดเลยนะคะข้าวเราจะไม่เหลือเลยแหละ อุ้ยตรงนี้มาเล่น ตรงนี้ โอ้ ตัวเบลอเลยอ่ะ โอ้ ปูเยอะค่ะนี่แหละถ้าถ้าดำช้าทีหลังคนอื่นเนี่ยปัญหาเราคือปูเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าก็นี่แหละอาหารเราเหมือนกันเนาะ ดู กามใหญ่ด้วย ดูค่ะ โอ้เนี่ยเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวหนีบ มีอีกไหมอ่ะ ไหนอ่ะ มีอีกไหมอ่ะ เอาถังมาแล้วเพื่อนๆใส่อย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวปู เดี๋ยวปูหนีบเนาะ หาอีกเพื่อนๆหาอีก อู้เยอะมากเลยอ่ะมาดูมาดู ปูจะกัดข้าวเรานะเนี่ย โอ้ยเต็มเลยดูสิ เห็นปูไหมอ่ะ โอ้ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ วางทางก่อนวางทางก่อน วืบ โอ้ โอ้ กัดข้าวหมดมีแต่ก้ามใหญ่ๆค่ะ โอ้ ตัวนี้ โอ้วับ เยอะจริงๆเลย นี่แล้วมากองอยู่แปลงนี้แหละทุกปีแปลงนี้จะไม่เหลือเลยนะคะปูกัด โอ้ตรงนู้นวิบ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 น่ะ ดูดิ นี่ตรงนี้ตัวนึง กล้ามใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้มีอีกไหม ว่ามันจะเห็นวิบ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 ดอก นี่เห็นไหมกัดข้าวไปแล้ว กัดข้าวไปแล้วเยอะเลยกัดไปหลายต้นเลยดูดิ เนี่ย ปูกัดนะคะเนี่ย ปีนี้ไม่มีเม็ดมะขามด้วยเนาะ เนี่ยปูกัดนะเนี่ย ไม่เหลือนะคะถ้าเกิดมีปู ปูกัดข้าว หมดแล้วมั้งได้หลายตัวแล้ว เดี๋ยวไปเก็บผักกระแยงก่อนเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปเก็บผักกระแยงเดี๋ยวไปอ่อมปูกัน อ่อมปูใส่บักหุ่ง ไปไปเก็บผักกระแยง นี่ได้หลายตัว เยอะนะคะ เยอะมากเลยเพื่อนๆอ่อมใส่ผักกระแยง ใส่บักหุ่ง เฮิม แซ่บเดี๋ยวพาไปเก็บผักกระแยงค่ะ นี่ผักกระแยงเกิดแล้วเพื่อนๆ อืมหอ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 ม นี่เพิ่งจะเกิดค่ะ แปลงนี้คะนาขาด นี่แหละ ก็ต้องดูด้วยว่าคะนาขาดคะนาขาดเยอะค่ะปีนี้เพราะว่าน้ำมันเยอะ ข้างล่างนี่เราไม่ได้ใส่ท่อเอาไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ผักกระแยง เก็บผักกระแยงก่อนนะจ๊ะ นี่ นี่ ผักกระแยง ผักกระแยงหอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงทำลงมา อืม ไปใส่อ่อมปูอ่อมปูอ่อมปู นี่ ปูนี่ผักกระแยง ได้แล้ว ได้แล้วอาหารตอนเย็น คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะ บ๊ายบาย